กราบสวัสดีครับพี่น้องป้องปาย ป่วงอีกคือเก่า ความหมายของผมมื้อนี้คือ สิมาลองสั่นตอกล่อหนูเบิ่ง ว่ามันสิเข้าบ่ แต่ก็จักสิแนวใดนะ เพราะว่าหว่างหัวค่ำหัวแลงนี่ฝนตก สิมาลุ้นเบิ่งว่าสิเข้าหรือบ่เข้า ไปลุ้นนำกันครับผม เรียบร้อยครับผม ตอกคันคาย จัดไป หวานจ๊วย ครับผม มื้อนี้ก็จัดไปสองแต้ม ก็ถือว่าผ่านนะครับ โอเคอยู่ คือว่ามาเทสตอกพร้อม ผมก็เพิ่งลองเฮ็ดตอกใหม่นะครับ ลองเฮ็ดเบิ่ง แต่ก็ถือว่าผ่านนะครับ ตอก ตอกติวปนเนื้อนะครับ ทั้งเนื้อทั้งติวใส่นำกัน ก็ถือว่าโอเคครับ ใช้ได้อยู่ สั่นแป๊บเดียวนะครับ แป๊บเดียวคือมีผลงานเลย สั่นบ่หลนนะครับ สั่นแต่ละตัวนี่บ่เกิน บ่ฮอด 2 นาทีครับ นาทีกว่าๆ เกือบบางนาทีนี่แหละ ถือว่าใช้ได้อยู่ มาเฮ็ดตอก ตอกเจ้าของเฮ็ดเองนะครับ ตอกคันมือ สั่นแล้วอยากสั่นอีก บ่แม่นตอกมือหยิกเด้ครับ สั่นจนมือหยิกนี่ก็บ่ไหวคือกันเด้ ครับผม จัดไปสองแต้ม ตอนจัดการนี่คือผมบ่ได้ถ่ายนะครับ ผมบ่ได้ถ่ายเบิ่งตอนสั่นไป ตอนจัดการ ผมย้านมันติดเหลือง ผมย้านคลิปติดเหลือง เพราะว่าผมเปิดช่องใหม่ ผมก็บ่อยากมีปัญหานะ ก็เลย เอาเป็นว่า ค่ำคืนนี้ก็โอเคครับ มันๆ ครับผม หวานจ๊วยครับผม